ไม่ต้องเห็นหน้าผมนะ
ทำปุ๋ยหมักจากธรรมชาติ ของเหลือใช้เศษผ้าเศษพืชเศษสัตว์ผลไม้ น้ำหมักมันมีความหวานล่ะแทนน้ำตาลล่ะมาทำจุลินทรีย์เฮ็ดปุ๋ย จุลินทรีย์มักความหวานบ่มีเงินซื้อน้ำตาลก็เอาบักม่วงอิหยังที่มันหวานน่ะทดแทนกันได้
เอาเนื้อ
เฮ็ดปุ๋ยหมักส่วนผสมมี
เอาน้ำ
ขี้วัวก็ได้ครับมีขี้วัวอิหยังก็ได้ของเหลือใช้ ขี้วัวรำแกลบ อิหยังก็ได้มีตามบ้านเรือนแต่ว่ามันต้องละเอียดอย่างเช่นพวก ขุยบักพร้าว กากอ้อยกากมันขี้อ้อยขี้มัน นี่เราทดแทนกันได้มีหยังก็ใส่อันนั้น มะม่วงเรามาบี้ให้ละเอียดเปลือกก็เอาแต่ใน ในมันสุกแล้วเอาไว้เพาะต่อก็ได้ เก็บไว้ก็ได้ นี่เราบี้เอาดีๆแต่มันถ้ามันสุกคักมันก็บีบเล็บบัวเลยครับนี่ เนี่ย ปุ๋ยหมักมันเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดแบบธรรมชาติปลอดสาร เนี่ย เฮ็ดไปมื้อละถุงสองถุงไป ปลูกในครัวเรือน ซื้อปุ๋ยก็ แพง หาขี้งัวขี้